สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการติวข้อสอบ เอ็น ที นะคะ อ่า ข้อสอบ เอ็น ที จะอยู่ในสาระที่หนึ่ง จำนวนและพีชคณิตค่ะ เราก็ได้เรียนกันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยต่อจากที่เราเคยเรียนไปนะคะ อ่า ซึ่งเราน่าจะถึงกันที่หน้า สิบห้า แล้วนะคะ หน้าที่ สิบห้า อ่า ข้อที่ สิบแปด นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุผลทำไมถึงข้อสองเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ อ่า ป้าสวยเปิดร้านขายอาหารต่างๆในตลาดโต้รุ่งแห่งหนึ่ง ราคาอาหารสามชนิดของร้านป้าสวยนะคะ ก็ข้าวผัดราคากล่องละ สามสิบห้า บาท ข้าวมันไก่กล่องละ สี่สิบ บาท ข้าวหน้าเป็ดกล่องละ สี่สิบห้า บาท จากข้อมูลถ้าอรนันท์มีเงิน สองร้อยแปดสิบ บาท ต้องเลือกซื้ออาหารให้พอดีกับเงินที่มีอยู่ จะต้องเลือกซื้อตามข้อใด อ่ะ ก็คือมีเงิน สองร้อยแปดสิบ จะต้องซื้ออาหารให้พอดีกับเงินที่มีอยู่ อ่ะ เราจะได้ตรงกับข้อใด ข้อนี้เฉลยก็คือข้อที่สองค่ะเป็นข้าวผัดสองกล่อง ข้าวมันไก่สามกล่อง ข้าวหน้าเป็ดสองกล่อง เดี๋ยวเรามาคิดกันค่ะว่าจริงไหมนะคะ ข้าวผัดสองกล่อง ก็ สามสิบห้าคูณสอง ใช่ไหมคะ อันนี้นักเรียนก็สามารถที่จะทดตามได้เลยนะคะ ข้าวมันไก่สามกล่องก็ สี่สิบคูณสามค่ะ ข้าวหน้าเป็ดสองกล่องก็ สี่สิบห้าคูณสองค่ะ เดี๋ยวเรามาคูณกันข้างๆนี้นะคะ สามสิบห้าคูณสองค่ะสองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณสามได้หก บวกทดหนึ่งเป็นเจ็ด ก็ข้าวผัดสองกล่องนี้ก็ เจ็ดสิบ บาทแล้วนะคะ ต่อมาข้าวมันไก่สามกล่อง สี่สิบคูณสาม อ่ะ อันนี้เวลาเราคูณนะคะ ถ้ามันมีเลขศูนย์มาหนึ่งตัว เราก็คูณเลขอื่นที่ไม่ใช่เลขศูนย์ค่ะ แล้วเราค่อยเติมศูนย์ใส่ข้างหลังนะคะ สามคูณสี่ได้สิบสองค่ะแต่เนื่องจาก สี่สิบ มีศูนย์หนึ่งตัว เราก็เติมศูนย์ไปข้างหลังเลขสิบสอง หนึ่งตัว กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ต่อมาข้าวหน้าเป็ดสองกล่อง กล่องละ สี่สิบห้า บาท อ่ะ อันนี้เราก็มาคูณกันข้างๆเลยนะคะ สองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณสี่ได้แปด บวกทดหนึ่งเป็นเก้า ก็คิดเป็นเงิน เก้าสิบ บาท ทีนี้เราลองมารวมซิว่า เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ เก้าสิบ นี้นะคะ รวมแล้วจะได้เงิน สองร้อยแปดสิบ บาทหรือไม่นะคะก็ เจ็ดสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ เก้าสิบ ค่ะ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสอง เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง หนึ่งบวกทดหนึ่งได้สอง ก็ได้ สองร้อยแปดสิบ บาทพอดีนะคะ ก็แสดงว่าข้อนี้นะคะ ถ้าเราจะ ถ้าอรนันท์จะซื้ออาหารให้ ให้ได้ตรงก็คือ สองร้อยแปดสิบ บาทตามนี้นะคะ ก็จะต้องซื้อข้าวผัดสองกล่อง ข้าวมันไก่สามกล่อง แล้วก็ข้าวหน้าเป็ดสองกล่องค่ะ เฉลยคือเป็นข้อที่สองค่ะ อ่ะ ต่อมา เป็นตารางด้านล่างนะคะ เขาให้ใช้ข้อมูลในตารางนี้ตอบคำถามข้อที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ก็กาเฉลยมาให้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันค่ะว่าทำไม เฉลยแต่ละข้อนี้จึงตอบ ข้อที่เห็นนะคะ อ่ะ อันนี้เนาะ เป็นตารางรายการสินค้าของร้านค้าแห่งหนึ่ง กระโปรง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เสื้อ สองร้อย บาท ถุงเท้า ยี่สิบห้า บาท กระเป๋า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จำนวนสินค้าที่นิดาและมาลีซื้อ อ่ะ เราก็มาดู นิดาเนี่ยซื้อกระโปรงสองตัว มาลีซื้อกระโปรงหนึ่งตัว นิดาไม่ได้ซื้อเสื้อ มาลีซื้อเสื้อสองตัว นิดาซื้อถุงเท้าหนึ่งคู่ มาลีไม่ได้ซื้อนะคะ นิดาซื้อกระเป๋าหนึ่งใบ มาลีซื้อกระเป๋าหนึ่งใบ อ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละคนนี้นะคะ จ่ายเงินเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ มาดูที่นิดาก่อนเลยค่ะ นิดาซื้อกระโปรงสองตัว กระโปรงตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสอง เราก็มาทดข้างๆได้เลยนะคะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ สองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สอง บวกทดหนึ่งเป็นสามค่ะ ก็แสดงว่านิดานี้ซื้อกระโปรงไปเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาท นักเรียนก็เขียนไว้ข้างๆนะคะ อ่า สามร้อยบาท มาลีซื้อหนึ่งตัวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า ต่อมา มาดูที่เสื้อบ้าง มาลีซื้อเสื้อสองตัว เสื้อตัวละสองร้อยบาท เห็นไหมคะ ก็เป็นสองร้อยคูณสองใช่ไหม สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองได้สี่ แสดงว่ามาลีซื้อเสื้อสองตัวนี้เป็นเงินสี่ร้อยบาท ก็เขียนไว้นะคะ อันนี้ก็ขอความร่วมมือให้นักเรียนทุกคนจดทดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าวิดีโอเร็วเกินไปก็แนะนำให้กดหยุดวิดีโอก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเขียนตามนะคะ ต่อมานิดาซื้อถุงเท้าหนึ่งคู่ซึ่งยี่สิบห้าบาทนั่นเอง มาลีไม่ได้ซื้อ กระเป๋าหนึ่งใบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ก็เขียนไป อ่ะทีนี้เราก็มารวมกัน มารวมว่าแต่ละคนนี้ซื้อของไปเป็นเงินกี่บาทนะคะ มาดูที่นิดาก่อนค่ะ ดูที่หลักหน่วยค่ะ ศูนย์บวกห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกทดหนึ่งได้สาม บวกเจ็ดเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ บวกทดหนึ่งเป็นห้า ก็แสดงว่านิดานี้ซื้อของเป็นเงินทั้งหมดห้าร้อยบาทนะคะ ต่อมามาลีค่ะ ศูนย์บวกศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า บวกอีกหนึ่งเป็นหก บวกทดหนึ่งเป็นเจ็ด ก็แสดงว่ามาลีเนี่ยซื้อของเป็นเงินทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ อ่ะทีนี้มาดูจากข้อมูลข้อใดถูกต้องค่ะ มาลีและนิดาจ่ายเงินค่าสินค้าเท่ากัน อันนี้ไม่ถูกแล้วเห็นไหมคะ เราดูจากตัวเลขที่เรารวมมานะคะ มาลีจ่ายเงินมากกว่านิดา สองร้อยยี่สิบห้า บาท อ่ะ อันนี้เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูค่ะ มาลีจ่ายเงิน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท แต่นิดาจ่ายแค่ ห้าร้อย บาท อยากรู้ว่ามาลีจ่ายเงินมากกว่านิดาอยู่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทจริงไหม เราก็นำ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตั้งลบออกด้วย ห้าร้อย ค่ะ ห้าลบศูนย์เหลือห้า สองลบศูนย์เหลือสอง เจ็ดลบห้าเหลือสองค่ะ ก็แสดงว่ามาลีจ่ายเงินมากกว่านิดา สองร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อที่สองค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อ ยี่สิบ นะคะ จากข้อมูลถ้าทางร้านลดราคาให้มาลี ห้าสิบ บาท มาลีต้องจ่ายเงินค่าสินค้าทั้งหมดกี่บาท อ่ะทีนี้จากที่เราคิดมา มาลีเนี่ยถ้าเกิดไม่ลดเลยเนี่ยมาลีต้องจ่าย เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าทางร้านเนี่ยลดให้มาลี ห้าสิบ บาท ก็คือต้องลบออก ลบออกด้วย ห้าสิบ อ่ะมาดูค่ะ ห้าลบศูนย์เหลือห้า สองลบห้าไม่ได้เราก็กระจายค่ะ เจ็ดเหลือหก สองกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบห้าเหลือเจ็ด หกไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาค่ะ ก็ตอบ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แสดงว่ามาลีต้องจ่ายเงินค่าสินค้าทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันในหน้าที่ สิบหก กันนะคะ อ่ะ หน้าที่ สิบหก ของสาระที่หนึ่ง พีชคณิตค่ะ อ่ะ ทีนี้ หน้าที่ สิบหก นี้ก็จะมีตั้งแต่ข้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบสาม ค่ะ มาดูข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนค่ะ เป็นจำนวนและราคาไข่ไก่ สอง ขนาด ขนาดของไข่ไก่ก็จะมีเบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ศูนย์ก็จะขายราคาแผงละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เบอร์หนึ่งก็จะขายแผงละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ แล้วก็แต่ละแผงเนี่ยบรรจุแผงละ สามสิบ ฟองเท่ากันค่ะ จากข้อมูลข้อใดถูกต้อง อ่ะทีนี้ข้อนี้ข้อสามถูกต้องเพราะอะไร มาดูนะคะ ดำซื้อไข่ไก่เบอร์หนึ่งจำนวนสามแผงคิดเป็นไข่ไก่ เก้าสิบ ฟอง เบอร์หนึ่งเนี่ยมีแผงละ สามสิบ ฟองใช่ไหมคะ สามแผงก็ต้อง เก้าสิบ ฟอง อ่ะวิธีการหาก็คือ สามแผง แผงละ สามสิบ ก็สามคูณสามสิบ ค่ะ ได้ เก้าสิบ ฟอง ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ตอบ สาม ค่ะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ตอบ สาม ค่ะ ต่อมาในข้อที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ร้านอาหารแห่งหนึ่งคิดราคาเหมาจ่ายคนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โดยจัดรายการพิเศษดังนี้ มา ห้า คนจ่ายเพียง สี่ คน มา สิบสอง คนจ่ายเพียง เก้า คน เงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสามารถจ่ายค่าอาหารของคน สิบ คนได้หรือไม่ อ่ะ เฉลยของข้อนี้ก็คือได้และยังเหลือเงินอีก สองร้อยแปดสิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า เรามาดู เรามาดูรายละเอียดในข้อนี้กันนะคะ อ่า อันนี้มา สิบ คน มา ห้า จ่าย สี่ มา ห้า จ่าย สี่ และถ้ามา สิบ ล่ะ มา ห้า คนจ่าย สี่ คน และถ้ามา สิบ คนก็จ่าย แปด คนใช่ไหมคะ มา สิบ คนจ่าย แปด คน คนละกี่บาทคะ คนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อ่า คนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ก็นำ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณกับ แปด นะคะ แปดคูณศูนย์ได้ ศูนย์ แปดคูณสี่ได้ สามสิบสอง ใส่ สอง ทด สาม แปดคูณหนึ่งได้ แปด บวก สาม เป็น สิบเอ็ด ก็แสดงว่าจ่ายเงินเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ว่าเขามีเงินทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่ามันเหลือ สองร้อยแปดสิบ จริงไหม เราก็เอา หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยตั้ง ลบออกด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เราก็ลบตามปกติค่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ค่ะ แต่ศูนย์ไม่สามารถลบสองได้ เราก็ทำการกระจายหรือทำการยืมค่ะ ศูนย์ตรงนี้ก็เหลือ สิบ ค่ะ สี่ข้างหน้าเหลือ สาม ค่ะ สิบลบสองเหลือ แปด สามลบหนึ่งเหลือ สอง หนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์ ก็แสดงว่าเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ยสามารถจ่ายค่าอาหารของคน สิบ คนได้ และยังเหลืออีก สองร้อยแปดสิบ บาท ข้อความในข้อที่สองเป็นความจริงนะคะ ก็ข้อนี้ก็ตอบ สอง ค่ะ ต่อมาเราไปดูกันที่ข้อที่ ยี่สิบสาม ค่ะ คุณแม่มีผลไม้ สาม ชนิด ดังนี้ก็คือมีมังคุด ยี่สิบห้า ผล ส้มเขียวหวาน สิบห้า ผล ชมพู่ สามสิบ ผล นำมาจัดใส่ถาด ห้า ใบ โดยให้แต่ละถาด มีผลไม้จำนวนเท่าๆกัน อ่ะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าแต่ละถาดนี้จะมีผลไม้ แต่ละชนิดอะอย่างละกี่ใบ อย่างละกี่ผล ใช่ไหมคะ วิธีการคือเราจะนำจำนวนผลไม้ในแต่ละชนิดนะคะ เป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วยจำนวนถาด ก็คือ ห้า ถาด เราอยากรู้ว่ามีมังคุด แต่ละใส่ถาดแต่ละใบเนี่ย ทั้งหมดกี่ผล เราก็ ยี่สิบห้า ตั้ง อ่า มังคุด ยี่สิบห้า หารด้วยห้า ก็ห้าอะไรให้ได้ ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ต่อมาส้มเขียวหวานใช่ไหมคะ ส้มเขียวหวานมีอยู่ สิบห้า จัดใส่ถาด ห้า ใบก็หารด้วยห้า ห้าอะไรให้ได้ สิบห้า ก็ ห้า สาม สิบห้า ต่อมาชมพู่ สามสิบ ใบ สามสิบ ผล ใส่ถาด ห้า ใบนะคะ ก็ สามสิบ หารด้วยห้า ห้าอะไรให้ได้ สามสิบ ก็คือ ห้า หก สามสิบ นั่นแสดงว่าในถาดแต่ละใบนะคะ ก็จะมีมังคุด ห้า ผลนะคะ มีส้มเขียวหวาน ห้า สาม ผล แล้วก็มีชมพู่ หก ผลค่ะ ซึ่งจะตรงกับคำตอบข้อที่สามค่ะ อ่ะ อ่ะ หน้านี้เราก็เฉลยไปแล้ว สาม ข้อคือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ